ขึ้นชื่อว่าแม่บ้านอย่างเรานะคะ ภาระหน้าที่เยอะเหลือเกิน ทั้งงานบ้านเลี้ยงลูกดูแลสามี อย่าถามถึงเวลาดูแลตัวเองเลยค่ะ แทบไม่มีหน้านี่โทรมดำคล้ำ แล้วแถมมีลูกแล้วเนี่ย ผิวก็ไม่เด้งไม่ฟูบวกกับปัญหาที่มาตามวัยฝ้ากระจุดด่างดำเต็มหน้าไปหมดค่ะ แต่วันนี้อ๋อย happy มาก แล้วก็เลิกกังวลใจกับปัญหาผิวหน้าไปแล้วค่ะ ก็เพราะว่าได้เซตเซรั่มจากแบรนด์คุณหญิงนี่เลยค่ะ ที่มาช่วยดูแลแล้วก็บำรุงผิวหน้าอ๋อย ให้ขาวสว่างกระจ่างใสแล้วก็ผิวดูมีสุขภาพดีแบบนี้ค่ะ ซึ่งอ๋อยลองใช้ครั้งแรกนะคะ รู้สึกประทับใจมาก ก็เลยอยากจะมาแชร์และบอกต่อค่ะ ทุกวันหลังล้างหน้าอ๋อยก็จะบำรุงด้วยเซรั่ม3ตัวนี้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ เนื้อเซรั่มของเขาเข้มข้นมากนะคะ ทาแล้วซึมไวไม่เยิ้มไม่เหนียวเหนอะหนะหน้า และที่สำคัญเลย สามารถทาติดต่อกันได้เลย โดยไม่ต้องรอให้แห้งซึมเข้าผิว นี่แหละค่ะ เหมาะกับคนที่เร่งรีบ แล้วก็ไม่มีเวลาอย่างเราที่สุด คนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะอ๋อยก็เป็นคนหนึ่งที่ผิวหน้าเคยติดสารหนักมาก ตัวนี้เขาไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม ไม่ใส่สารพาราเบน ไม่ใส่สารกันบูด ไม่เป็นอันตรายต่อผิวแน่นอนค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาลองค่ะ โดยเริ่มจากขวดสีชมพูขวดนี้เลยค่ะ เขาเป็น Balancing and Protection Soft Skin Serum ตัวนี้เขาจะช่วยฟื้นบำรุงและปรับสมดุลผิว ลดการอักเสบและระคายเคือง ลดการเกิดสิว พูดง่ายๆคือปรับโครงสร้างผิวให้แข็งแรงก่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยขวดสีฟ้าตัวนี้เลยค่ะ เขาเป็น Essential Hya Boost Regenerate Serum ตัวนี้เขาจะเน้นเรื่องของเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวค่ะ ลดเลือนริ้วรอยได้ดีมาก พอผิวเราชุ่มชื่นไม่แห้งตึงก็ไม่เกิดริ้วรอยค่ะ เพราะเขามีส่วนประกอบของโซเดียมไฮยาลูรอนิต และตัวสุดท้ายขวดสีม่วงค่ะ ตัวนี้ Illuminating Anti Melasma Bright Serum บอกเลยว่าชอบมาก เพราะตัวนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องของการสลายฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมาก แล้วก็ปรับสีผิวของเราเนี่ยให้สม่ำเสมอค่ะทำให้ผิวหน้าเรานะคะ เรียบเนียนแล้วก็ดูสว่างกระจ่างใส แค่มีเซรั่ม3ขวดนี้ผิวหน้าอ๋อยก็ดีขึ้นได้ค่ะ อ๋อยใช้มาได้สักพักแล้วนะคะ ดูผลลัพธ์ที่ได้สิคะ ผิวหน้าดูนุ่มชุ่มชื่นอิ่มน้ำดูมีสุขภาพดีและที่สำคัญเลย ดูอ่อนกว่าวัยดีจริงๆค่ะอ๋อยเลยอยากให้ลอง